สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนระบบการเล่นคาสิโนนะครับใน Discord ในสั้นๆนะครับ ก็คือ Discord ที่มันมีคาสิโนนะครับ มันจะเต็มไปด้วยห้อง ที่เฉพาะนะครับ ห้องนี้จะทำมาเพื่อให้เล่นคาสิโนคลายเครียดนะครับข้ามเวลาล้วนๆ วิธีการเปิดห้องนี้นะครับ คุณต้อง รับบทบาทโซนครับ คุณกดติ๊กปุ๊บ มันจะรับบทบาทโซนของคาสิโนขึ้นมานะครับ หลังจากกดรับบทบาทเสร็จปุ๊บ โอเค มันก็จะมีคำสั่งต่างๆ ห้องประกาศของคาสิโน วิธีการใช้ห้อง แต่ถ้าคุณเป็นผู้เริ่มเล่นนะครับ แนะนำว่า ให้ดูวิธีการใช้ห้องนะครับ เนี่ย อันนี้ข้างต้นนะครับก็คือบวก ดูหาตัวเอง ฝากเงิน ถอนเงิน แจกเงินให้คนอื่น วิธีการเล่นของต่างๆ ผมจะคร่าวๆ อันนี้ ผมมาก๊อปไปนะครับ วิธีดูเงินของตัวเองก็บวก ชึบ ตอนนี้ผมมีเงินติดตัวอยู่ 35,000 แต่ในธนาคารผมไม่มี ประมาณนี้ ผมอยากได้เงินเพิ่ม ก็ทำงาน คือระบบในคาสิโนนะครับ ก็คือมันจะเป็นตังของ Discord นะครับ มันไม่ใช่เงินจริงๆนะ ต้องทำความเข้าใจก่อน อันนี้ ดูเหมือนรูเล็ตจะไม่ค่อยได้ตังค์สักเท่าไหร่ ก็หาอื่น แบ็คแจ็ค แล้วก็เกมตีไก่ เกมตีไก่นะครับ คำสั่งก็ buy 4โอเค อันนี้มีไก่อยู่แล้วปุ๊บ อันนี้ก็ลงพนัน ผมลงไป1,000โอเค อันนี้ไก่ตาย ไก่ตายปุ๊บ เราก็ต้องซื้อไก่ใหม่ แล้วเราก็ต้องเล่นอีก โอเค ได้ไก่มาละ โอเค เล่นอีก ไก่ตาย กดเลท นี่ครับ วิธีคำสั่งง่ายๆ โอเค อันนี้เสร็จละ อันนี้ก็สล็อต อันนี้ครับ การปล้นก็คือสมมติผมอยาก ปล้นน้องใช่ไหม ผมก็ กดคำสั่งเนี่ย แล้วก็กดแอดไป มันก็จะดูว่าเราจะปล้นใครได้ประมาณนี้ ข้างต้นนะครับ อันนี้ทำงานผิดกฎหมาย แต่มันก็ได้คุ้มแหละ สำหรับเงิน ที่เราจะได้มา ลองทำ ปึ๊บ ผมได้มาละ มันจะดีกว่าการทำงาน เพราะว่าไอ้ตรงเนี้ย มันได้เงินง่ายกว่า แล้วแม่งคุ้มกว่า แต่มันก็มีติดลบไหมมี อันนี้น้องติดลบ 57,000 ประมาณนี้ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้เป็นไม่ใช่ระบบคาสิโน เป็นพวกเกมเรียงคำเติมคำ เงินสามารถทำอะไรได้บ้าง เงินในคาสิโนคร่าวๆ ไอ้คร่าวๆนะครับ ไอ้เงิน100เนี่ยที่เราซื้อไก่ไปก็ประมาณนี้ ส่วนอันเนี้ยมันเป็นบทบาทครับ บทบาทตรงเนี้ย เราสามารถซื้อได้จากคาสิโนนั่นเอง เอาเงินมาแลก มันเป็นแบบยศที่แบบบทบาทที่ rare item นิดนึง ที่น้องๆไม่สามารถหาได้จากการกดบทบาท น้องต้องเอาเงินมาแลก อันนี้เป็นการสร้างตระกูล คร่าวๆ อันนี้ก็คือ คนที่มา ซื้อบทบาทครับ ข้างต้น ประมาณนี้ ระบบคาสิโนแนะนำให้น้องๆเล่น แก้เครียด แก้ว่าง ส่วนวิธีการใช้ห้องนะครับ ก็เหมือนเดิมเลย ก็คือไปดู ทำความเข้าใจสักนิดนึง แล้วก็คือเข้าไปเล่นกัน เพื่อสนุกสนาน แล้วก็ข้างต้นที่บอกไปแล้วนะครับ ก็คือ เงินในคาสิโนนี้เป็นเงินของ Discord ได้จากการเรากดทำงานเท่านั้น ไม่เกี่ยวกับการใช้เงินจริงเด็ดขาด ประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับ ที่ติดตามรับชมจนจบครับ